เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ
ดูใกล้ๆแล้วเราจะทำเป็นบ่
<laughs> อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองครับ
<laughs> ดู
ทำการถักนะคะว่าถักอย่างไรนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ
เผื่อมี FC ท่านใด อยากลองทำเป็นงานอดิเรกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ค่ะเนาะ อันนี้นะคะ
เพราะว่า ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจของผมนั้นมันไม่โอเคปกติเท่าไหร่นะครับ ก็เลย
ค่ะ
คนปกติน่าจะทำได้ดีกว่าผมอะไรประมาณเนี้ย
อ
ผมก็เลยืเชื่อว่า
ม
คนที่หัดทำน่ะจะทำเป็น
อือฮึ
เพราะว่าผม ใช้วิธีที่มัน ลัดขั้นตอนเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จริง ในคลิปมันจะสอนให้สอด ทีละด้านทีละด้านทีละด้านแล้วทีนี้มันช้า
อ๋อมันจะช้าใช่ไหมคะ อันนี้น้องอุ้มก็เลยแบบทำพิธีลัดขั้นตอนเลย
ใช้เวลา ลัดขั้นตอนเลยก็ทำแบบนี้ครับ
โอ้นี่นะคะ นะคะ FC ดูนะคะ
ตัวนี้งานตัวนี้ผมจะทำหลังจาก มืดแล้ว เพราะว่างานที่เสียงดังนะมันทำไม่ได้มันอยู่ในเขตชุมชนนะครับ
อืม อ๋อ
ผมก็เลยงานพวกเหลาไม้หรืออะไรเนี่ย ผมก็ต้องเตรียมไว้แต่ตอนกลางวัน
ค่ะ อืม
ประมาณบ่าย 3เนี่ย ผมต้องเตรียมงานที่เป็น งานที่ไม่ใช้ไม่มีเสียงนะครับ
นี่นะคะก็เป็นความมีน้ำใจของน้องอุ้มนะคะก็ยังจะมีน้ำใจมาสอนให้พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะได้ทำกันด้วยนะคะเอาแม่ทินเป็นนักเรียนนะคะคนแรกนะคะ
มันเป็นบ่นักเรียน
เดี๋ยวผมเสร็จไอ้เที่ยวนี้ค่อย
เดี๋ยวน้องอุ้มจะขึ้นให้ใช่ไหมคะ
อธิบายให้ดู ครับ จะอธิบาย
อ๋อ อธิบายในการขึ้นนะคะการขึ้นการถัก
ครับ
นะคะ
ไม้ตัวนี้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม้เศษไม้เหลือ และทีนี้ เมื่อก่อนนี่ไม่ มองไม่เห็นคุณค่ามือของมันอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้เราก็เอามาใช้ประโยชน์เนาะ
ใช่
ครับ อย่างน้อยก็ได้เป็นอุปกรณ์
มันก็เป็นสองด้านนะ
อะไรนะ คอนเทนต์ได้เอามาถวายองค์
ของปู่เนาะ
ปู่ปาจิติด้วย แล้วก็ได้
ค่ะ
ช่วยเพื่อนพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วย
ให้มีงานเนาะ
พอได้มีคอนเทนต์
ให้มี คอนเทนต์โอ้สุดยอดเลย วันนี้ลุงไม่อยู่ด้วยเนาะ
<laughs>
นี่น้องอุ้มก็เอางานมาให้พวกเราได้เรียนกันนะคะเรียนรู้นะคะเรียนรู้ไม่ใช่ว่าแบกหามนะคะ
ต้องดูใกล้ๆนะครับ จะได้เข้าใจ
ก็
พี่เฟื่องดูก่อนเด้อพี่เฟื่องจะได้เป็น
เป็น
เดี๋ยวจะสอน
ดูนี่แหละแต่ถามว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นผมเชื่อมั่น
นี่นะคะมันต้องคนแบบมัดแน่นๆนะ
มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าลูกแม็กมันเย็บ
ใช่ไหม
มันเย็บไปแล้วเนาะ
ไว้แล้วครับ
อ๋อแม็ก เย็บไว้แล้วนะคะ
เย็บไว้แล้วแล้วเราเอาตัวนี้มาทำเพื่อให้มันดูมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วเอาเป็นสีเหลืองด้วยเนาะมัน
สร้างสีสัน
ครับ
จะได้
ถ้าเป็นของในคลิปส่วนมากมันจะเป็นเชือกปอหรือว่าอะไรที่มัน ไม่มีสีสันฉูดฉาดอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้ location ของเรามันจะเป็นสีน้ำตาล ดินลูกรังเนาะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็มีโทนสีเขียวบ้างก็เลยหาโทนสีที่มันจะสะดุดตานิดนึง
ก็มันเหมือนที่เราไอ้ มัดเหล็กแหละบางทีก็ไม่เป็นมัน
ใช่ใช่เนาะ ก็ต้องสอนเนาะ
ทำอยู่ก็ยังไม่เป็น
อืม
ใจเย็นๆ เมื่อก่อนก็ชอบเหมือนกันงานเย็บปักถักร้อยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยพอจะ ทำได้นิดนึง
ไหนมาอีกแล้วแม่ค้าบอก
นี่ครับบอก อ๋อกรีดยาง
ขอบคุณเช่นกันนะคะเราก็ดูนะคะน้องอุ้มนะคะกำลังทำนะคะ เราก็เรียนรู้ไปนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ
เย้
พอทำได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะ นี่ค่ะพี่เฟื่องก็จะดูอยู่ใกล้ๆเนาะแม่ถิ่นก็จะดูอยู่ข้างๆนี้นะคะ ถ่ายคลิปไปด้วยทำน้องอุ้มก็จะมาให้เรามีคอนเทนต์บ้างเนาะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เงียบเหงาวันนี้ลุง
โอ้อยู่ที่นู่นก็เงียบเหงาอยู่คนเดียว
<laughs>
ก็เลยหาข้ออ้างมาเล่น
เงียบเหงาเงียบเหงา
มาพักผ่อน
โอ้ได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 ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวหลังๆหมดแม็กแล้วก็อาจจะมาซื้อกระบวยเพิ่มอีกกันนั้นมาลดน้ำช่วย
อืม
เพราะว่าเริ่มหน้าหนาวแล้วก็คงจะทรมานนิดนึงต้นไม้
ค่ะค่ะ ใช่
ขาดน้ำ ไม่ใช่คนนะทรมานต้นไม้ก็ทรมานเหมือนกัน
อือหือ โอ้ไม่ร้อนเหรอน้องอุ้ม
ก็ร้อนอยู่ครับ เรา วางรวมๆไว้นี่ก่อนเนาะ
ได้
โอเคเป็น
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ จะขึ้นปมนะครับ
นี่เรามาดูนะคะน้องอุ้มสอนให้พวกเราได้
ขึ้นปมเนาะ
เป็นนะคะ
ผมก็จะม้วน ประมาณ1 2 3 4 4เนาะ
อือฮึ
แล้วก็อันนี้ออกก่อน มันก็จะเป็นงอยนี่แล้วก็สอด ได้มานี่ จับไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไปเกาะ เห็นไหมตรงนี้
อืมเห็นค่ะ
ถ้าดึงผิดเส้นมันก็ ไม่ได้ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมหยิบผิดเส้น ตรงหัวมานี่มันชอบหลุด หรือท่านอื่นมีวิธีมัด ที่ง่ายๆกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่โอเคดึงแล้วต้องให้มันตึงนะครับ ตึงและแน่นด้วย ทีนี้การประมาณว่าเราจะใช้เชือกยาวขนาดไหน แล้วก็ ผมจะใช้ประมาณ8รอบ8เส้น ด้านนะครับ หรือ4รอบเนาะ1 2
ทำแบบสองเส้นเลยนะคะ
3 4 5 6 7
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ
8 โอเค แล้วก็ตัด
มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะของบริษัทของโฮมซับนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ
น้องอุ้มก็ทำการสอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องอุ้มบุญชู Channel ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะผ่านยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะที่อยู่ที่ศาลคุณลุงคุณป้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
ได้ทุกช่องนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เซรั่มครีมบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็มีเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้ากลูแคนนะคะ แล้วก็มี TP Coffee นะคะตอนนี้ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ